สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาทำบุญจ้า ไหว้หลวงปู่ใหญ่กันค่ะ ขอพร ป่ะตะร่อนขึ้นไป นั่งรอข้างในก็ได้ ไป ลูกเร็ว
มุย
อืม สะบัดให้หน่อย เขาให้ดาบ ดาบ ดาบไฟ อืม
ถูกคนใหม่เพิ่น
จุดไหม นะ
ดับบ่
พอแล้ว อธิษฐานก่อนเด้อ สมปรารถนาคือยกขึ้นนะ สมปรารถนาคือยกขึ้นนะทุกคน ตะดอน ตะดอน มือ ทำมาค้าขึ้น ช้าๆนะจ๊ะ ระวังตก ระวังเด้อ นี่ด้วย ตะดอน ปากดำปากปาก หมดหรือยัง ปิดทองด้วยค่ะทุกคน สาธุบุญด้วยกันนะคะ หลวงปู่ใหญ่จ้า โอ้ย เอาเสียงสีด้วยนะ
ได้เบอร์
ไหน
ยี่สิบสอง
อ๋อ
ได้เบอร์ยี่สิบสอง
สองสองไปเอามาดูสิ หลวงปู่ใหญ่ค่ะ มาขอพรให้ เอฟ ซี ทุกคนเด้อปู่เด้อ ขอให้ เอฟ ซี ที่ชมช่องคุณยายนะคะ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยเด้อปู่เด้อ สมพรปรารถนาที่ลูกอธิษฐานเด้อจ้า ไหนตาดอนเอามาดูสิ เห็นบ่
มุมยี่สิบสอง
นี่ ยาวไหม เอาอ่าน
มุมยี่สิบสอง
อืม
ว่าเลิศประเสริฐแสน ว่าด้วยใบยี่สิบสองใบเสี่ยงทำนายเซียมซีนะครับ ใบที่ยี่สิบสองว่าเลิศประเสริฐแสน จะตกถิ่นฐานใดไม่ขาดแคลน ข้อที่แค้นเคืองขุ่นไม่วุ่นวาย ผู้ใหญ่เป็นคู่ชุบอุปถัมภ์ จะแนะนำความสุขสิทธิสมหมาย ลาภจะมีเสมออยู่ มิรู้วาย ล้วนสบายสวัสดีเป็นสีตัว
สาธุ
ถามถึงเรื่องเนื้อคู่จะสู่สม
สมพรปากเด้อปู่เด้
ดังคารม
อ
ว่าดีไม่มีชั่ว ถามสู้ความนั้นหนาก็อย่ากลัว ที่หมองมัวจะสว่างกระจ่างใจ ท่านเสี่ยงได้ใบนี้เป็นที่ชื่น ทุกวันคืนจะเปรมเกษมใส ดังเด็กอ่อนนอนเปเขา เฮไกว พี่เลี้ยงได้คอยพิทักษ์รักษาเอ่ย สาธุนะปู่เด้อให้สำเร็จคืออย่างคำว่าจา ได้เว้าไว้นี่ล่ะปู่เอ้ยสาธุขอความสำเร็จเกิดณบัดนี้เป็นต้นไปสาธุ
สาธุ ขอพร เอฟ ซี ทุกคนเนาะตาดอน
อืม
ให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง
ให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับเด
ร่ำร่ำรว้ยรวย
อ
ขอให้ช่องลูกเติบโตเติบโต
มากราบ หลวงปู่ใหญ่เนี่ยครับอยู่วัดน้ำคำนี่
ถ้าสมพรปรารถนาเดี๋ยวลูกสิมาไหว้สักการะปู่ใหญ่เด้อ
ก็ สมพรผสมพรกับมาคือเก่าล่ะปู่เอ้ย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ
ถ้าได้คลิปใดบ่ออกก็มาหาปู่นี่แหละ
สวัสดีเด้อปู่เด้อ
สาธุ ไปบัดนี้